สวัสดีครับร้าน BeeNAS.net นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของ hot issue นะครับที่เป็นประเด็นดังนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือเรื่องของ Ransomware นะครับ ซึ่ง ตัว Ransomware นะครับที่เป็นข่าวก็คือ ไปเข้าไป encrypt data ที่ โรงพยาบาลสระบุรีนะครับก็ทำให้เกิดผลกระทบต่างๆมากมายทำให้คนไข้เข้าไปรักษาพยาบาลเนี่ยก็ต้อง จากข่าวนะครับก็จะต้องเอานำยาเก่ามาให้ทางคุณหมอหรือเวชระเบียนดูว่า เขาป่วยเป็นอะไรอะไรเงี้ยซึ่ง มันค่อนข้างเอฟเฟกกับชีวิตคนมากๆเลยเพราะบางคนเขาเกิดจะต้องรักษาด่วนอะไรอย่างเงี้ยก็ มันต้องช้าออกไปในการวินิจฉัยโรคใหม่อีกเพราะว่าข้อมูลเดิมมันไม่มีนะครับ ซึ่งก็มาดูข่าวก่อน ทีนี้ข่าวก็คือจากเพจ หมอสายดาร์กนะครับเมื่อ 8 กันยาที่ผ่านมานะครับก็คือโรงพยาบาลสระบุรีโดน Ransomware ซึ่ง Ransomware เนี่ยหลักก็คือว่าตัวมันเข้ามาเพื่อมา encrypt data ใน ไฟล์เซิร์ฟเวอร์หรือว่า encrypt ในส่วนของตัวเครื่องของเรา Data ของเรารวมถึงพวก Database ด้วยอาจจะไปถึงขั้นนั้นนะ ถามว่ามันมาได้ยังไงก็คือหลักใหญ่ จากเพจข้อมูลของตัวEnterprise นะครับ IT Enterprise นะครับผมเอามาข้อมูลมาจากตรงนี้นะจากเพจ Enterprise IT Pro นะครับทีนี้ ถามว่ามันมาได้ไงนะครับถ้าดูในสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ก็คือจะมาจากอีเมลเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะมาเป็นในรูปแบบของลิงก์ 30% นะครับแล้วก็หรือมาในไฟล์แนบอีเมลนะครับเช่นแบบเหมือนจะบอกคุณเป็นผู้โชคดีนะที่ได้รับPO นี้อะไรเงี้ยซึ่งที่เราเองก็ไม่เคยทำไปเสียราคาส่งไปก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาก็หลอกให้เพื่อเรากดไฟล์นั้นหลังจากนั้นเนี่ยตัวไวรัสมันก็จะเข้ามา ฝังตัวอยู่ใน คอมเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เหมือนโควิดนะครับซึ่งมันก็จะค่อยๆ encrypt ข้อมูลเราไปเรื่อยๆทำลายข้อมูลเราไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราไปเปิดไฟล์ไหนเปิดไฟล์เซิร์ฟเวอร์อะไรก็จะเฮ้ย อยู่ๆเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งไฟล์ในนามสกุลนั้นนะเช่น Word Excel PowerPoint PDF อะไรพวกนี้มันจะกลายชื่อจากชื่อที่มันเป็นสมมตินะสมมติว่าเป็น Excel ใช่ไหมมันจะเป็น .xlsx นี้มั้งแล้วมันก็จะเป็นเติม .abc เข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้สมมตินี่คือบัญชีไฟล์ชื่อบัญชี มันก็จะทำให้เข้าไม่ได้นะครับพอมันเข้าไม่ได้ก็คือเหมือนกับไฟล์มันโดน encrypt หลังจากนั้นมันก็จะ pop up คงจะ pop ผมไม่เคยเจอนะแต่ผมฟังจากข่าวก็คือ pop up ให้แบบไปจ่ายสตุ้งตังนะครับเพื่อเขาจะได้ปลด key เพื่อให้ไฟล์มันกลับมาเป็น ไฟล์เดิมนะก็ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเรารู้มาจากอีเมลนะครับ ทีนี้หลักการที่เราจะป้องกันก็คือ 1สำรองข้อมูลนะครับ 2 ให้ความรู้แก่พนักงาน 3 ก็คืออัปเดตข้อมูลนะครับ สำรองข้อมูลเราต้องทำอยู่แล้ว เพราะว่าเกิดว่า มันมีปัญหาเกิดขึ้นเรายังมีข้อมูลฐานข้อมูลสำรองได้ ส่วน อันนี้อันดับที่ไม่แพ้กันเลยคือ error นะครับหรือ error จากพนักงานเนี่ยก็คือพนักงานจะเข้าไปเปิดไปนู่นไปนี่เนี่ยก็ต้องให้ความรู้ว่าอย่าไปเปิดนะมัน ถ้ามันไม่รู้จักเนี่ยอย่าไปเปิดอีเมลที่เราไม่รู้จักอาจจะทำให้มีไวรัสติดมาได้อะไรนะครับ ทีนี้ถามว่าณวันนี้เนี่ย เราจะมีอะไรที่จะช่วยเหลือหรือว่า สร้างความมั่นใจในการเก็บข้อมูลของเราได้มากขึ้นนะครับ ในฐานะที่ทางผมมาเป็น BeeNAS ก็คือ ดูแลในเรื่องของการเก็บข้อมูลของ Data ลูกค้าเป็นหลักนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าที่ทางผมไป provide เนี่ยเราจะวางด้วย NAS Synology นะครับ ซึ่งมันปลอดภัยในระดับหนึ่ง มันมีแอป มันมีการซอฟต์แวร์ในการที่จะ backup หรือกู้คืนข้อมูลนะครับได้ แล้วก็สามารถที่จะทำ solution ได้หลายแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง Synology เนี่ยนะครับ มีแอปที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวงาน หรือว่าเป็นในกรณีของ Ransomware เนี่ย2แอปนะครับที่สำคัญ 1 ก็คืออาจจะเคยได้ยินนะครับ ชื่อว่า Snapshot and Replicate ครับ อย่างที่ 2 ก็คือ ABB ครับ หรือชื่อเต็มของมันนะครับก็คือ Active Backup for Business ซึ่งแอปพวกนี้นะครับมันถามว่ายี่ห้ออื่นมีไหม ชื่อตรงๆอาจจะยังไม่มีแต่ว่าอย่าง ABB นะครับผมคิดว่ายังไม่มียี่ห้อไหนที่จะมีนะครับแต่ว่าถ้าEnterprise ผมไม่แน่ใจน่าจะมีเหมือนกันนะครับแต่ในเลเวลเดียวกันเนี่ย คิดว่า Synology เขาก็มาเป็นอันดับต้นๆนะ มาพูดถึงเรื่อง Snapshot ก่อน Snapshot เนี่ย เป็น backup ลักษณะที่เป็นการ snap ด้วยกล้อง ไว้เหมือนคล้ายเราถ่ายไว้ว่าเฮ้ยวันนี้ เรามีวันนี้ตอน 8 โมงเรามีไฟล์อะไรบ้างนะครับ พรุ่งนี้เรามีไฟล์อะไรบ้างเมื่อวานเรามีไฟล์อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตัว Snapshot เนี่ยมันจะเข้ามาดูแลในเรื่องเกี่ยวกับถ้าเราใช้ NAS เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะช่วยได้ โอเคไหมเช่นเราอาจจะมีโฟลเดอร์101นะครับเป็นเวชระเบียน เราก็ทำ policy ครับ คือเอา snapshot มา เช่น snap นะครับ1ครั้งต่อวันนะครับแล้วเราก็กำหนดเวอร์ชันว่าเราอยากจะกู้คืนข้อมูลไว้สัก30วัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรา โดนไวรัสวันนี้เรายังไปเอาของเมื่อวานได้หรือของเมื่อวันซืนหรือย้อนกลับไปได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ผมยกตัวอย่าง วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 ใช่ไหมก็ซอยไปเรื่อยผมขออนุญาตวาดไม่ครบนะผมก็เป็น get idea คร่าวๆอย่างเช่นนี้วันที่ 7 นี่วันที่ 16 นะ แบบนี้ สมมุติว่าถ้าเราโดน Ransomware วันนี้วันที่ 30 เรายัง ไปเอา Data ช่วงวันที่ 16 ก็ได้ ดูซิว่า เวชระเบียน ตอนนั้นน่ะมันมีข้อมูลอะไรบ้าง ถึงแม้มันโอเคมันอาจจะไม่อัปเดตที่สุด อย่างน้อยมันก็มี Data นะครับ หรือเราจะไปเอาไกลไปกว่านั้นเลย วันที่ 1 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็มันอยู่ขึ้นกับ policy ถามว่าการเพิ่มขึ้นของข้อมูลมากไหมไม่มากครับ มันกินตามส่วนต่างของไฟล์นะครับ มันเป็นแบบ incremental คือถ้าไฟล์เราเพิ่มนะครับ มันก็จะเพิ่มตามนะครับ ถ้าไฟล์เราลดมันก็ลดไปนะครับ ประมาณนั้น เสร็จแล้วถามว่าอ้าวแล้วพอมาครบวันที่ 30 แล้วมันจะยังไงต่อ มันก็จะ loop ไปเรื่อยๆครับ มันก็จะ loop ใหม่เนี่ยสร้างใหม่นะครับ วันที่ 30วันคือวันที่ 1 ก็จะย่นย่นลงไปถูกไหมก็จะกลายเป็นสตาร์ทตั้งแต่วันที่ 2 แล้วก็ไปเริ่มนับใหม่ก็คือเดือนใหม่ก็คือเดือน วันที่ 1 เดือนถัดไปเนี้ยมันก็จะ loop เป็น shift เป็น shift เป็น shift ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ shift time schedule ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ น่าจะพอเข้าใจนะครับ คือมันกู้ออกมาได้ทั้งก้อนเลยนะครับ คือถ้าเกิด วันที่ 30 อย่างที่ผมวาดไปเนี่ย เกิด ransomware เข้ามา encrypt ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องจ่ายตังค์ให้เขาก็ปล่อยไป ลบโฟลเดอร์นั้นทิ้งไปเลย แล้วเรากู้คืนเข้ามาใหม่ได้นะครับ ประมาณนั้น อย่างต่อมาก็คือบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่า เฮ้ย มี replicate ล่ะ replicate คืออะไร คือในกรณีที่แบบ ตัว NAS ของเราเนี่ย ข้อมูลหรือความจุฮาร์ดดิสก์ของเรามันค่อนข้างน้อย ทีนี้เราต้องการที่จะเหมือนฝากไฟล์ backup เนี่ยไว้ที่อีกที่หนึ่งนะครับ เช่น ผมอาจจะเป็น อะไรล่ะ สถานีอนามัย ซึ่ง ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ผมไม่ได้ใหญ่อยู่แล้ว เพราะว่าคนที่จะเข้ามาใช้บริการอะไรเงี้ยสถานีมาอาจจะมีประชาชนแค่ หลักร้อยหรือหลักพัน แต่ว่าถ้าเป็นในโรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยก็อาจจะมีถึงหลักหมื่นใช่ไหมทีนี้เนี่ยผม อยากจะสำรองข้อมูลไว้ เพราะว่าตัวเองอาจจะมีสมมตินะแค่4เทราไบต์ แต่ที่โรงพยาบาลกลางอาจจะมีถึง100เทราไบต์นึกออกไหมแทนที่เราจะ backup ไว้ที่เราทั้งหมด เราอาจจะฝาก backup ไปที่โรงพยาบาลกลางด้วย เช่น โฟลเดอร์ชื่อเวชระเบียนเหมือนเดิม ว่าเรา สมมุติว่าเราเป็น ในสถานการณ์นี้แล้วกัน นะครับ ฝากไว้กับตัวเองอ่ะ7วัน หรือ 7 เวอร์ชันเพื่อไม่ให้พื้นที่มันกินเยอะมากไป แต่เราฝาก replicate ไว้ที่ตัว สำนักงานใหญ่หรือว่าโรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลกลาง เนี่ยฝากไว้อีกสัก 30 วัน นั่นหมายความว่าถ้าเกิด issue จริงๆนะครับ เช่น Ransomware เข้ามาแต่เรายังไม่รู้นะครับ ผ่านไป 7 วัน เฮ้ยทำไง เรายังสามารถที่จะดึง Data rollback Data ได้ จากสำนักงานใหญ่นะครับ คือเราไปฝากเขานั่นเอง นั่นลองคิดภาพดูว่าถ้าวันนี้เรามีสถานีอนามัย 1 จังหวัดอาจจะมีสถานีอนามัยตามแต่ตำบลเนี่ยเยอะๆมากๆมากๆมากๆนะครับ แต่ละที่ก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ตอนนี้ลิงก์บรอดแบนด์ค่อนข้างที่จะถูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ มา backup ที่ โรงพยาบาลกลาง โรงพยาบาลกลางก็จะรู้สึกว่าโอเค ถ้าตรงนี้มีปัญหาอะไรเอาข้อมูลไปคืนเขาได้อยู่นะครับ ก็สร้างความมั่นใจ ในการที่จะเก็บข้อมูล Data ได้มากขึ้นนะครับ Snapshot ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ถ้าถามว่ามีอะไรอีก Snapshot เนี่ยมัน backup ได้ละเอียดมากจนถึง 5 นาทีต่อครั้ง นะครับ สมมุติว่าเรา มีทั้งหมด 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีนะครับ ก็หาร 5 ไปนะครับ ก็ละเอียดมากชึบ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  ทีนี้ต่อมา เรื่องอะไร เรื่อง Active Backup for Business ครับ Active Backup for Business ก็คือผมให้ดูชีตก่อน หน้าตาแอปมันจะเป็นตัวนี้ ก็คือตัวนี้ นะ Active Backup for Business มันสามารถที่จะ Backup Solution อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือ Backup ได้แบบ Virtual Machine ก็ได้นะครับ ถ้าคุณมี VMM พวก vSphere อะไรพวกนี้ก็ Backup มาได้ Physical Server นะครับ คุณมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว คุณมีอาจจะมีเวชระเบียน เอกสารบัญชีธุรการอะไรเงี้ย ก็ Backup ได้ ในแง่ของถ้าคุณจะต้องการที่จะ Backup File Server คุณอาจจะไม่ได้ใช้ NAS เป็น File Server แต่คุณมี File Server อยู่แล้ว คุณก็ Backup มาได้ หรือจะ Backup เป็น PC ก็ได้ เช่น ผมอาจจะทำไอตัว Backup Server เนี่ย ผมอาจจะ Backup ตัวเครื่อง ของเครื่องคอมคุณหมอทุกเครื่องเลยห้องตรวจ Backup ไปเลย ถ้าเกิดเครื่องคอมเขาพังไปเนี่ย หรือว่าฮาร์ดดิสก์เขาพังไปเนี่ยสามารถ recover data กลับเข้าไปได้เลย ตัวนี้ไม่ limit นะครับรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่เนี่ยก็คือไม่ได้ limit ว่าจะต้องมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ฟรีด้วยใช้งานได้จริงนะครับ ทีนี้เอาละนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะ backup กันยังไงนะครับ เช่น ในโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ ในโรงพยาบาล ผมคิดว่าโรงพยาบาลกลางแล้วกัน โรงพยาบาลหนึ่งอาจจะมี file server เก็บเวชระเบียนอยู่แล้ว ก็ backup เข้ามาได้ นะครับ แล้วก็มี Physical Server ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ บัญชีแล้วกัน ที่จะต้องเหมือนกับมีซอฟต์แวร์บัญชีที่จะต้องทำ billing ออกไปให้คนไข้อะไรเงี้ย ก็ backup ออกมาได้ นะครับ แล้วก็ เป็น PC นะครับ Profile PC Backup อาจจะเป็นโน้ตบุ๊กของคุณหมอนะครับ ห้องตรวจ นะครับ ซึ่ง เรามาดูที่ file server ก่อน File server ถามว่าแล้วเราจะทำให้เราดีไซน์อะไรได้บ้าง 1 ก็คือมันสามารถ backup แบบเวอร์ชันได้ก่อน multi version เราเรียกว่า multi version คือมันจะ backup แบบ full ไปเรื่อยๆ หมายความว่าถ้าเกิดวันนี้คุณมีทั้งหมด 100 กิกวันที่ 1 นะครับพอวันที่ 2 คุณก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณก็ backup ไป 100 กิกแล้วก็ต่อไป100 กิก คือมันจะ full ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแบบนี้เวลาเราใช้อะครับ มันก็จะข้อไอตัวฮาร์ดดิสก์เราจะเต็มไว แต่ถามว่ามีคนใช้ไหมก็มี คือบางทีเขาต้องการที่จะ full backup 1 เดือนอาจจะมี 4 ครั้ง เอาต้นสัปดาห์ก็ได้ เช่น เอาวันจันทร์นะครับของสัปดาห์เนี่ยมี full backup ไว้นะครับ ต่อมาก็คือ mirror ครับ mirror ก็คือถ้าเกิดตัว Data ที่ file server มีแค่ไหน ตัว NAS ก็จะมีเท่านั้นนะครับ มีเท่ากัน อันที่ 3 ก็คือ incremental ครับ Backup แบบ incremental คือส่วนต่างนะครับ เช่น วันนี้เรามี 100 กิกนะครับ ไฟล์เราไม่เพิ่มเลยนะครับ วันที่ 2 ก็มีแค่ 100 นะครับ GB นะครับ พื้นที่ sizing ที่มันเก็บจริงก็คือ 100 จนวันที่ 3 เรามี 100 บวก1กิกมันถึงจะ up ขึ้นมาเป็น 100 GB 101 GB พอวันถัดๆไปมันก็ยังคงแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นกราฟในการเก็บข้อมูลนะมันก็จะแบบอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกราฟอย่างตัวนี้มันจะเป็นแบบอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือข้อมูลมันจะเก็บไปเรื่อยๆ ก็คือวันกราฟด้วยขนาดข้อมูล อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นกราฟออกมานะครับ พอน่าจะพอเห็นภาพ ทีนี้ นี่คือเรื่องของ file server ส่วนที่เป็นเรื่องของตัว Physical แล้วกัน Physical เราถามว่ามันต่างกับ file server ยังไงนะครับ สมมุติว่าคุณมี Physical คุณมีโปรแกรมบัญชี คุณอาจจะลง Windows อะไรดี 2016 Server 2016 ใช่ไหมคุณมี NAS นะครับ ส่วน NAS คุณจะใช้เป็น 100 เท 10 เท หรือ 60 เท อะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้พื้นที่มันต้องมากกว่าต้นฉบับ ถูกไหม ทีนี้ถามว่ามัน Backup Physical แล้วมันจะเป็นยังไง คือมัน clone OS เลยครับ คือ clone OS ไว้ที่ NAS เลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมากกว่า Ransomware Physical คุณไหม้ไป พอไหม้ไปปุ๊บ ที่เราจะได้คือมันจะเป็นไฟล์ image ขึ้นมาครับ จากนั้นเราเอาไฟล์ image ครับไปรันในแอปพลิเคชันของ NAS ครับ เราเรียกว่า VMM หรือ Virtual Machine Manager นะครับของ Synology เนี่ย มันจะรัน OS ที่เป็น Win Server 2016 ได้เลย แต่เราก็อาจจะต้อง Remote Control นะครับ ผ่าน 2 อย่างก็คือ 1 เว็บ หรือผ่านตัว Remote Desktop ถูกไหม ก็ run ได้เลย เป็น run การแบบ instant แบบชั่วคราวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ ลดความเสียหายหรือว่าลดความ ขลุกขลักในการทำงานของเราลดลงไม่ใช่แบบเฮ้ยพอเซิร์ฟเวอร์เรา down พังไป เราต้องแบบมันนั่งลงซอฟต์แวร์ใหม่อะไรอะ rollback data ใหม่มันก็ใช่เรื่องนะครับ เพราะว่า คนที่มันต้องการบริการรัฐของโรงพยาบาลมันมาต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็สามารถจะเซิร์ฟเวอร์พังไป instant ขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คืออะไรล่ะ ลืมไปละ ลืมไปแล้วอะPC นะครับ ก็ถ้าเรามี NAS อยู่แล้ว แล้วเรามีเครื่องคุณหมอที่อยู่ตามห้องตรวจเนี่ยหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ โรงพยาบาลหนึ่งมีห้องตรวจอย่างจุฬาน่าจะมีประมาณสัก7 ถึง 10 ห้องผมว่าน่าจะได้นะ ในตึกหนึ่ง ก็เราก็จ้าง backup เลยครับ ไว้เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างก็คือว่าในกรณีที่เครื่องเขาพังไปอะครับ เราไม่สามารถที่จะสมมุติว่าเป็น Win 10 แล้วกัน Win 10 Win 7 ก็ได้ มันรองรับนะครับ Win 10 Win 10ครับ Windows 10 นะครับ ก็วิ่งมาแบบอย่างเช่น อันนี้มี 1 เท อันนี้ก็มี 2 เท อันนี้ก็มี 3 เท อันนี้อาจจะมี 4 เท อะไรก็แล้วแต่ ก็คำนวณ เรื่องของตัว พื้นที่ให้ดีแล้วกัน ทีนี้ก็เหมือนกันครับ คือเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะ backup เป็น schedule ไปนะครับ เช่น เราจะทำทุกๆวันนะครับ ตอนหลังเลิกตรวจอาจจะสักเที่ยงอะไรเงี้ย backup ช่วง 12 นาฬิกาอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะเก็บกี่เวอร์ชันล่ะ เราก็คูณเวอร์ชันไปครับ เช่นเราจะเก็บทั้งหมดแบบ 15 เวอร์ชันก็ได้ครึ่งเดือนอะไรเงี้ย สามารถที่จะ custom ได้หมดเลย 1 เครื่องก็จะเป็น1 task นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีกี่ task ก็ได้แต่ขอว่าคือไม่ควรจะแบบมาแบบโอ้โหช่วงเวลาเดียวแบบ backup พร้อมกันทั้งหมด100เครื่องนี้ก็เครื่องก็ไม่ไหวเหมือนกัน throughput เราไม่ได้หรอกแล้วก็ทยอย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 ทำ backup ไปจัดลำดับ task ไปนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เราค่อยมาดีไซน์กันอีกทีหนึ่ง ในกรณีไหนล่ะที่จะมาได้ใช้ตัว backup แบบ PC นะครับของ AVD ก็จะเป็นแบบเช่น คุณหมอกำลังคีย์อยู่แล้วก็ไฟล์หาย เขาก็บอกให้โทรไปหา IT แล้วก็ IT ก็สามารถที่จะเข้า web portal จากตัว NAS เนี่ยครับ เข้า portal ใน NAS เนี่ย แตะไฟล์ restore กลับไปคืนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เครื่องของ คุณหมอที่ ห้องตรวจเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว ซึ่งมันเหมือนกับ เป็นซอฟต์แวร์ที่มาจากเซิร์ฟเวอร์กลางมากกว่าอย่างที่ผมเข้าใจนะ แต่ว่าอาจจะมีบางที่อาจจะต้องไปเปิดไฟล์นะครับที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์กลางก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็นี่คือเป็นไอเดียนะครับอย่างง่ายๆนะครับที่เราจะไปใช้Synology นะครับ ทีนี้ก่อน จะจบหรือว่าก่อนที่จะสรุปกันก็คือว่า เนี่ยอย่างตามรูปก็คือมันใช้ได้ 4 แบบนะครับ ทีนี้ นะครับ ผมให้ดู เราสามารถตั้งได้ครับว่าจะให้มันทำช่วงไหนอะไรยังไงเวลาถึงละเอียดถึงเวลาได้นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าถามว่า ซอฟต์แวร์ของ NAS Synology ทั้งหมดมีกี่แอป ผมบอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับ มันออกแบบได้หลาย Solution ออกแบบได้หลายท่าทางมาก ก็คือตั้งแต่ Drive นะครับ ก็คือ Backup มาจาก NAS มาจากอุปกรณ์หนึ่งมาที่ NAS นะครับ แล้วก็จาก Active Backup ก็เหมือนกันนะครับ จาก Cloud นะครับ แล้วก็ sync ไปที่ Cloud ก็ได้นะครับ จาก NAS ไป Cloud ไปพวก Google Dropbox นะครับ หรือว่า Amazon ก็ได้ หรือเราจะ Backup จาก Cloud มา NAS ก็คือพวก G Suite หรือว่า Office 365 ก็ได้ Backup จาก NAS เครื่องหนึ่งไปเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างที่ผมบอกคือ Replicate นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นไอเดีย นะครับ ที่จะ เอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ในองค์กรของเราที่จะ รองรับหรือว่ารับมือกับวิกฤตในแง่ของโดนพวกภัยต่างๆ ในทางไซเบอร์นะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาที่ BeeNAS ได้ครับที่ Line ID @beenas.net นะครับ ก็หวังว่าจะได้พูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ